การที่เราจะแปลงเป็น RAPTOR นะครับผมมันจะต้องมีการไอ้ขับเองก็คือเรายังต้องประคองพวงมาลัยอยู่นะครับผมคอยชะลอแล้วก็ถ้ารถคันหน้าเบรกมันก็จะเบรกให้เองนะครับผมเปิดประตูเนี่ยไฟส่องเนี่ยสว่างแบบโอ้โหเห็นเลยวิ่งนะครับแปดสิบกิโลจอดอยู่กับที่ก็สองร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าค่ายอื่นทำหรือเปล่าเนี่ยมันสามารถปีนขึ้นไปหยิบของเอื้อมแบบถ้าไม่มีนะก็จะขึ้นเหยียบที่ล้อนะคนเปิดรถเราเล่นเนาะจอดตามที่สาธารณะก็ถ้าไม่ชอบก็ล็อกไปเลยนะครับหรือจะหมุนตรงนี้ได้เลยนี่ก็ จะมีเลือกนะครับโหมดปกติอ่าโหมดประหยัดประหยัดน้ำมันโหมดลากพ่วง โหมดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEWCAR Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า RAPTOR นะครับ ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็น Next Gen Ranger ตัว Wildtrak นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนะครับผมอันนี้เป็นไงเหมือน RAPTOR ไหมเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นก็ รบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆมาให้ได้รับชมนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราพาไปดูกับเจ้า เดิมๆคันนี้ก่อนเลย ตัวเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับผมให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผมทำงานควบคู่กับเทอร์โบนะครับผมที่เรียกว่า Bi-Turbo นะก็จะเป็นเทอร์โบแบบ step motor นะครับทำงานแบบสลับรอบการทำงานกันนั่นเองนะครับผมก็ลูกเล็กก็จะทำงานในรอบต้นลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็จะทำงานในรอบปลายนะครับผมส่วนตัวเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับฝาโฟมนะครับผม นอกจากจะช่วยกันความร้อนของเครื่องยนต์แล้วนะครับก็จะช่วย กันในเรื่องของเสียงดังนะเพื่อที่ว่าเสียงของเครื่องยนต์จะไม่เข้าไปที่ผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านในแล้วก็จะมีแผ่นนี่ครับซับเสียงใต้ฝากระโปรงอีกชั้นหนึ่งนะครับผมส่วนน้ำมันเบรกน้ำ oil cooler น้ำปัดน้ำฝนนะครับเขาก็จะจัดโซนแยกอย่างชัดเจนเลยนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะอ่านี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยพวกกรองอากาศตัวดูดอากาศก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม พัดลมหน้าเครื่องก็เป็นพัดลมแบบไฟฟ้านะครับผมก็จะไม่มีสายพานมู่เล่อะไรตรงนี้แล้วนะครับผมจะควบคุมอุณหภูมิทั้งหมด ด้วยระบบไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมเวลาเราเดินทางไกลๆนะครับผมเวลารถมีความร้อนนะครับบางทีเราดับเครื่องเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเห็นว่าพัดลมยังทำงานอยู่นะครับเขาจะทำงานจนถึงอุณหภูมิที่คงที่นะครับพัดลมก็จะดับการทำงานไปเองนะครับผมแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เจลนะนี่เป็นเจล แบตเตอรี่เจลที่เขาเรียกกันนะครับผมก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม แปด ร้อย ซี ซี เอ แปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็เขาจะจ่ายไฟได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับผม ก็ถ้าแบตเตอรี่โดยทั่วไปนะครับผม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเริ่มไม่เสถียรแล้วนะครับผม อันนี้ก็ถึง สิบถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้เต็มที่อยู่นะครับผม กล่องฟิวส์ก็อยู่ทางด้านนี้นะครับผม ท่อแอร์ก็อยู่ทางด้านนี้ แยกโซนแบบชัดเจนเลยนะครับผม ท่อแอร์ก็จะมีพื้นที่ space นะห่างออกจากตัวเครื่องยนต์ทำให้แอร์ฟอร์ดเนี่ยมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นเลยนะ เวลาเราขึ้นรถ Ford ของเพื่อนนะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมแอร์ Ford เย็นเร็วจัง ก็จะประมาณนี้นะ พอปิดใต้ฝากระโปรง พอปิดฝากระโปรงมานะครับผมก็จะเห็นนี่ครับริ้วรอยนะครับผม อันนี้วิศวกรเขาไม่ได้ออกแบบมั่วๆนะครับผมเขาออกแบบตามหลักกลศาสตร์ของทางอากาศนะ เพื่อให้เกิดการลู่ลมนะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าตัวท็อปที่สุดของ Ford เลยนะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่จะมีลูกแก้วเนี่ยครับผมสามารถปรับมุมลำแสงลำแสงให้อัตโนมัติเลย ก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้อยู่นะครับผมก็จะมีไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ไฟส่องนี่ครับลูกแก้วดวงเล็กๆนะครับ ก็จะส่องสว่างในเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราเลี้ยวนะหักเลี้ยวก็ไฟก็จะส่องมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมนี่เวลาเลี้ยวนะมันก็จะติดทางด้านใดทางด้านหนึ่งนะเลี้ยวขวาก็เนี่ยสาดมาถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นในจุดที่เราไม่เห็นมองไม่เห็นนั่นเองก็คือจุดมุมอับสายตานั่นเองครับผมเซ็นเซอร์ก็มีมาให้ สี่ จุดนะครับผมกล่องเรดาร์ก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับที่ตรวจเส้นเลนนะครับผมก็พวก lane keeping lane centering นะแล้วก็คันนี้ก็มี Adaptive Cruise Control นะก็คือรถสามารถขับเองได้เบรกเองได้ช่วยรักษาระยะห่างเองได้ไอ้ขับเองก็คือเรายังต้องประคองพวงมาลัยอยู่นะครับผมแล้วก็ทำงานจนถึงจุดจุดนิ่งเลยก็คือมีรถมาแทรกมาเนี่ยรถก็จะคอยชะลอแล้วก็ถ้ารถคันหน้าเบรกมันก็จะเบรกให้เองนะครับผมคราวนี้เรามาพูดกันที่อุปกรณ์ตกแต่งบ้างนะครับผมการที่เราจะแปลงเป็น RAPTOR นะครับผมมันจะต้องมีการถอดชิ้นส่วนตัวคางตรงนี้ออกนะครับผมเพื่อที่ว่าใส่พวกกระจังหน้าคางของ RAPTOR ที่เราแปลงเนี่ยใส่เข้าไปนะครับผมถ้าเป็นชุดแต่ง วายนะครับมันก็แค่ติดนะเหมือนสเกิร์ตนะติดครอบเข้าไปแต่ถ้าแปลงเป็นทรง RAPTOR จริงๆอ่ะจะต้องถอดอุปกรณ์พวกตรงนี้ออกนะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ เอ บี เอส Fiber นะจะไม่ใช่เหมือนของ RAPTOR นะถ้า RAPTOR จริงๆจะเป็นพวก composite นะอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะมีไฟ mini light มาให้ด้วย สาม จุดนะครับก็สามารถเลือกสีได้เลยจะเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับผมตัวกล้องที่อยู่ใต้โลโก้อันนี้ก็ไม่ได้ถอดไปไหนนะครับก็ยังคงตัวกล้องไว้อยู่นะครับผมแล้วก็มันสามารถฉีดให้ด้วยนะครับล้างกล้องได้ก็เวลาเราปัดน้ำฝนนั่นเองก็คือกดที่กระจกตัวนี้ก็ยังสามารถทำงานนะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างตัวล้อต่อเลยครับผมด้านข้างต่อเลยครับผม ตัวคิ้วล้อหรือซุ้มล้อนะครับก็เป็นแบบ RAPTOR เลยก็มิติดีไซน์ dimension ต่างๆ ก็คือเท่ากันเลยครับผมและล้อเนี่ยครับผมล้อเดิมนะครับจะเป็นขอบ สิบแปด นะ อันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นล้อจากค่าย Wake นั่นเองเป็น Wake Wheel ขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อ Full Forming นะครับที่มีเทคโนโลยีการรีดขยายนะครับ ตัวล้อเนี่ยก็จะมี ขนาดที่ค่อนข้างเบากว่าล้อเดิมนะ ล้อเดิมก็จะเป็น casting นะ อันนี้ก็เป็น Full Forming มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาแล้วก็แข็งแรงกว่า แล้วก็เปลี่ยนยางก็คือรัดด้วยยางโตโยต้ารุ่น Open Country นะครับ เป็นยาง Rugged Terrain นะ ยาง อาร์ ที เป็นยาง Made in Japan นะครับผม ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดพิถีพิถันอยู่แล้วนะครับผม และยางก็จะมีราคาค่อนข้างสูงเนาะทำให้ยางตัวนี้ก็มีความแข็งแรงคงทนนะ สามารถใช้ได้นานนะครับ แล้วก็ยังเป็นยางที่สวยแล้วก็เป็นกระแสนิยมนะครับ แล้วก็ขนาดยางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ก็คือหน้ากว้างทับ ห้าสิบห้า ก็คือแก้มนี้ อาร์ ยี่สิบ ก็คือขอบ ยี่สิบ นั่นเอง แล้วเราไม่ต้องตกใจนะครับที่เห็นว่าไม่ใช่เป็นสีน้ำเงินคือตัวนี้เขาสลับ ด้านยางนะ ถ้าสีน้ำเงินก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ่า ถ้าอยากได้สีน้ำเงินก็แค่สลับด้านมันออกมานะครับผม ประมาณนี้มิติรถก็เดิมไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะครับผม ส่วนกระจกนะครับของเขาก็จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว แล้วก็มีตัวกล้องรอบคันนะครับ เพราะคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ แล้วก็ที่ผมชอบมากเลยก็คือไฟนะครับผม นี่ จะมีไฟใต้กระจกด้วยนะครับผม ก็จะช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืนนะ เวลาเราลงจากรถมืดๆเนี่ย ไฟเนี่ยสว่างมากเลยนะครับ จะมีคลิปช็อตสั้นๆที่ผมทำไว้อยู่นะ ไปอยู่ในที่มืดๆแล้วเปิดไฟ เปิดประตูเนี่ย ไฟส่องเนี่ยสว่างแบบโอ้โหเห็นเลย เห็นรถเลย บันไดข้างเนี่ยครับ ก็คือบันไดข้างเดิมนะ ก็เขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลย ดีไซน์ก็สวยๆเลย ถ้าอยากได้เป็นแบบเหล็กก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ราวหลังคานะครับผมนี่ เป็นราวหลังคาที่มีมาจากโรงงานนะครับผมก็ยังสามารถใช้งานได้จริงรัดของได้ รัดของขนาดรถวิ่งนะครับ แปดสิบ กิโลนะครับ ถ้าขนาดจอดอยู่กับที่ก็ สองร้อยห้าสิบ กิโลนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ทำสีเพิ่มนะครับผมเดิมทีจะเป็นสีเงินนะ อันนี้ทำสีเพิ่ม sport bar ก็ทำสีเพิ่มเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าอยากได้โทนดำนะ แต่เป็น เป็นสี matte นะ ก็คือสีด้านนั่นเองนะครับผม ตัว Wildtrak นะครับเขาก็จะให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมช่วงล่างก็จะเป็นแหนบแผ่นซ้อนตัวโช้คเป็น monotube นะครับจัดวางอยู่นอกแชสซีนะครับก็จะช่วยในเรื่องของสมรรถนะเนาะเวลาเราขับรถแรงๆเนี่ยเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งอ่ะมันก็จะมั่นคงกว่านะครับผมตัว Next Gen เรียกได้ว่าจัดมาให้เต็มที่เลยนะครับผมด้านข้างนะครับของตัวรถก็จะมีตัวนี้ครับที่เหยียบขึ้นไปหยิบของนะหรือ side step นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับไม่ไม่รู้ว่าค่ายอื่นทำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนี่ยมันสามารถหยิบ ปีนขึ้นไปหยิบของเอื้อมแบบ เนี่ยครับง่ายมากเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าไม่มีนะเขาก็จะขึ้นเหยียบที่ล้อนะปีนที่ล้อหรือแบบเปิดฝากระโปรงมาแล้วก็ ปีนขึ้นไปหยิบของนะ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเอื้อมหยิบของแบบง่ายมากขึ้นเลย อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ส่วนมิติตัวรถนะครับ ก็จะดูแบบกว้างขวางเลยนะนี่ เห็นไหม มีพื้นที่แบบ space ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็มีปลั๊กด้วยนะครับผมนี่ สายแคมปิ้งชอบกันน่าดู ก็คือมีช่องปลั๊กพ่วงสามตาปลั๊ก power outlet นะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก็ทำงานก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถนั่นเองนะครับผม มีที่วางแก้วด้วยนี่ สะดวกสบายนะ ไซส์พอดีเลย วางขวดแบบทรงเป๊ปซี่ กินชื่นอกชื่นใจนะครับผม แล้วก็มีตัวล็อก ฝาท้ายด้วยนะให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็กันแบบว่า คนเปิดรถเราเล่นเนาะจอดตามที่สาธารณะก็ถ้าไม่ชอบก็ล็อกไปเลยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบผ่อนแรงด้วย แล้วก็ชุดแต่งครับนี่ อันนี้ เดิมรถเดิมทีรถไม่ได้มีมาให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นติดของ Y นั่นเองนะครับ เป็นตัวครอบฝาท้าย แล้วก็มีตัวหนังสือนี่ครับ F O R D แล้วก็ยังสามารถเว้ากล้องไว้อยู่นะครับผม ชุดแต่งที่เราติดตั้งกันมาทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการไปยุ่งกับระบบ รถใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็เซ็นเซอร์ยังทำงานได้หมดเลยนะอ่าเพราะฉะนั้น ติดตั้งกับช่างมืออาชีพนะครับผม ไว้ใจได้นะครับผมไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี นะครับ มีเรดาร์ Blind Spot นะครับผมมีแจ้งเตือนทางด้านข้างนะ เวลารถวิ่งผ่านทางด้านข้างนะก็จะมีไฟเตือนที่กระจกนะครับ เป็นสีส้มเนาะอ่าตรงนู้นเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูกันที่ภายในก่อนนะ ภายในต่อนะ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ ดีไซน์เอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ ก็เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีส้ม เป็นเบาะปรับ พับไฟฟ้า พวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม นี่ตัวเบาะสามารถเลื่อนปรับได้ตามสรีระแบบง่ายๆมากเลยนะ ก็คือยุคนี้ ค่อนข้างล้ำเลยนะ ใช้ไฟฟ้าทำงานซะ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับผม มีที่วางแก้วนะ สะดวกสบายมากเลย ก็คือวางใกล้มือนะ โดยปกติ อย่างรถหลายๆรุ่นนะ ก็จะวางข้างล่างอะเวลาหยิบ เครื่องดื่มหยิบกาแฟหยิบน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะ ถ้าวางนี้มันก็ใกล้มือเพราะมือเราจับพวงมาลัยนะครับผมก็แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction มี Adaptive Cruise Control ก็เซตได้ที่พวงมาลัย ล็อกความเร็ว สามารถตั้งระยะห่างได้ที่พวงมาลัยได้เลย หน้าจอผู้ขับขี่ก็ สิบสอง นิ้วเป็นหน้าจอแบบ ดิจิตอลหน้าจอตรงกลางก็เป็นแบบดิจิตอลเหมือนกัน สิบสอง นิ้วนะครับผม แอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Sync โฟร์ เอ มี wireless charge เนาะนี่สามารถชาร์จ wireless ได้เลย เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ สิบ speed นะครับผม สองร้อยสิบ ม้า ห้าร้อย แรงบิดเหลือๆนะครับ มีโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับนี่ ก็มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล อ่า หรือจะหมุนตรงนี้ได้เลยนี่ก็ จะมีเลือกนะครับ โหมดปกติอ่าโหมดประหยัดประหยัดน้ำมัน โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง แล้วก็โหมดทรายนะครับ ผมก็จะมีโหมดการขับขี่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเป็นโหมดการขับขี่แต่ละโหมดครับ มันก็จะสามารถปรับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อให้ด้วยนะอ่า ก็ปรับตามโหมดการขับขี่นั้นๆนั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยและคันเร่งที่เราเหยียบนะครับ มันจะหนักและหน่วงตามความเร็วของโหมดการขับขี่ด้วยนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็กล้องรอบคันนะ นี่ก็ดูได้นะ My View ของตัวกล้องต่างๆ ด้านหน้ากล้อง สาม ตัวนะ ก็คือกระจก สอง ตรงกลาง หนึ่ง กล้องมองหลังกล้องถอย กล้องนี่ป้ายทะเบียนอันนี้คนชอบงงว่าคืออะไร คือกล้องจะอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงป้ายทะเบียนนะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม <laughs> ก็หากใครสนใจนะครับ รถ Ford Next Gen ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest หรือ RAPTOR นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผม ก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Ford จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับผม หากใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ โปรดติดตามชมคลิปถัดๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ